ครับก็สำหรับที่มาของเหตุการณ์นะเริ่มจากการใช้อาวุธโจมตีฝ่ายไทย เ เมื่อวานนี้นะครับในช่วง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีบริเวณพื้นที่ภูผา ภูผาเหล็กนะพานหินแปดก้อนอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็จากนั้นเองเนี่ยก็ตามมา อีกหลาย หลายจุดหลายพื้นที่นะครับตลอดแนวชายแดนนะครับแล้วก็มีโอกาสนะที่จะใช้อาวุธในลักษณะแบบนี้ในพื้นที่อื่นๆอีกนะครับ ซึ่งการใช้อาวุธตอบโต้นะครับยังคงเป็นไปตาม แผนการเผชิญเหตุนะฮะเฉพาะพื้นที่นะครับหลักๆก็เพื่อต้องการให้ เจตนาใช้อาวุธนะ ที่กระทำต่อฝ่ายไทยนั้นเนี่ย นะ จำเป็นต้องใช้หลักการป้องกันตัวนะครับในกรอบของกฎการใช้กำลังนะครับ ซึ่ง โดยสรุปก็คือการตอบโต้ของฝ่ายไทยนั้นก็คงเป็นไปตาม การเผชิญเหตุนะที่เกิดขึ้นในเฉพาะพื้นที่นั้นๆนะครับ ต่อเป้าหมายที่มีเจตนานะที่จะคุกคามหรือกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับ สำหรับแล้วก็จากการตรวจสอบนะข้อมูลทางด้านการข่าวก็ยังพบว่าทหารกัมพูชามีการเตรียมความพร้อมของกำลังพล แล้วก็ยุทโธปกรณ์นะครับแล้วก็อาวุธยิงสนับสนุนเพิ่มเติม นะ เข้ามาในพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงมีแนวโน้มว่าทางกัมพูชามีการระบุพิกัดนะครับการใช้อาวุธระยะไกล มายังพื้นที่ตอนในนะครับครอบคลุมพื้นที่ใกล้ สนามบิน บุรีรัมย์นะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ใกล้โรงพยาบาลในอำเภอปราสาท นะครับซึ่งพื้นที่เหล่านั้นอยู่ห่างจากชายแดนถึงสามสิบกิโลเมตรนะครับและนี้สำหรับบรรยากาศแล้วก็ท่าทีของกัมพูชาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นว่า กัมพูชาเองเนี่ยมักจะละเมิดในเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการแอบใช้ทุ่นระเบิดนะครับ ในบริเวณพื้นที่ชายแดนหรือในบริเวณพื้นที่ที่ฝ่ายไทยนั้น จะต้องใช้หรือจะต้อง เป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยจะต้อง ปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็จากพื้นจากภารกิจในเรื่องของการการเคลียร์หรือเก็บกู้ทุ่นระเบิด ในพื้นที่นะครับรวมถึงการปรับปรุงเส้นทางนะครับของฝ่ายไทยนั้นก็มักจะถูกขัดขวางหรือไม่ได้รับความร่วมมือนะครับอย่างจริงจังนะครับทั้งนี้นะครับ เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าทางกัมพูชาอาจจะต้องการให้ กำลังพลทหารฝ่ายไทยนะครับได้รับผลกระทบ จากทุ่นระเบิดเหล่านั้นนะครับ ต่อมาก็เรื่องการปฏิบัตินะที่สำคัญในห้วงเย็นเมื่อวานนะครับทางกองทัพภาคที่สองก็ คำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับก็จะมีการ เร่งอพยพนะครับซึ่งการดำเนินการนั้นเป็นการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหลังนะครับซึ่งกองทัพภาคที่สองเองได้มีการประสานกับทางฝ่ายปกครอง แล้วก็ฝ่ายท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะ ดำเนินการอพยพนะซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อมาสำหรับเหตุการณ์ในวันนี้นะครับในช่วงกลางดึกนะในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับมีการยิงและเกิดการปะทะในหลายพื้นที่นะหลายจุดจนกระทั่งรุ่งเช้านะครับและเริ่มปะทะเริ่มมีการปะทะนะครับหนักขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ ช่วงห้านาฬิกา ของเมื่อเช้ามืดเป็นต้นมานะครับคือทางฝ่ายกัมพูชาเองมีทั้งการใช้ ปืนเล็กนะครับปืนใหญ่อาวุธยิงสนับสนุนต่างๆเนี่ยเข้ามาจนเป็นเหตุให้กำลังพลเราได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับในพื้นที่ช่องบกนะครับ และยังพบหลักฐานว่า ทาง ทางฝ่ายกัมพูชาเองเนี่ยได้เปิดพื้นที่การปะทะเพิ่มเติมอีกในหลายพื้นที่ด้วยกันในช่วงเช้ามืดนะครับ ได้แก่พื้นที่ช่องอานม้านะครับห้วยตามาเลีย พื้นที่ปราสาทคณา พื้นที่ปราสาทตาควายนะครับแล้วก็ปราสาทตาเมือนนะครับซึ่งฝ่ายไทยก็ได้ดำเนินการตอบโต้นะตามแผนเผชิญเหตุนะครับโดยเน้นเป้าหมายทางทหารเป็นหลักนะครับที่โจมตีหรือกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับเช่นฐานทหาร แล้วก็ที่ตั้งยิงอาวุธยิงสนับสนุนต่างๆรวมทั้งมีการประสานขอรับการสนับสนุนการใช้อากาศยานของกองทัพอากาศ ในการ ปล่อยนะครับอาวุธนะครับเพื่อยับยั้งการโจมตีของทหารกัมพูชานะครับซึ่งถือเป็นความจำเป็นในการป้องกันตนเองหลังพบว่าทางฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนต่อฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องครับสำหรับ กรณีการใช้ อาวุธสนับสนุน จากกองทัพอากาศนะครับขอเน้นย้ำว่าการใช้กำลังทางอากาศของฝ่ายไทยนั้น เป็นการปฏิบัติต่อเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาเท่านั้นนะครับซึ่งสามารถจำกัดวง สามารถจำกัดขอบเขตความเสียหายได้ เพื่อยับยั้งการโจมตีอาวุธยิงสนับสนุนของกัมพูชา ที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตแก่กำลังพลของฝ่ายไทยนะครับ สำหรับการโจมตีการปล่อยอาวุธจากอากาศยานนะครับเป็นการโจมตีที่ ค่อนข้างมีความแม่นยำสูงนะครับ มุ่งหมายเฉพาะเป้าหมายทางทหารบริเวณแนวปะทะนะครับไม่กระทบต่อพลเรือนนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ฝ่ายไทยเองจำเป็นจะต้องเร่งสกัดอาวุธยิงสนับสนุน ของฝ่ายกัมพูชา นะครับที่กำลังคุกคามทั้งกำลังพลทหารนะครับหรือพี่น้องประชาชนนะครับเพราะในการปะทะ ในครั้งที่ผ่านมาอาวุธดังกล่าวของกัมพูชานั้น เคยยิงเข้าไปใส่ในพื้นที่เป้าหมายทางพลเรือนของฝ่ายไทยทำให้ประชาชนและที่อยู่อาศัย มีความเสียหาย แล้วก็เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตไปแล้วเป็นจำนวนมากจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมครับ